ตอนนี้แบ็คโฮก็กำลังขุด หลุมส้วมนะครับ ก็คือเนี่ยใช้บ่อตัวนี้นะครับ บ่อซีเมนต์ ในการฝังนะครับ จำนวนสองหลุม หลุมละสี่ปลอกนะครับ ก็แยกห้องน้ำห้องใครห้องมันเลยนะครับเพื่อลดโอกาสส้วมเต็มนะครับ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็เข้ามาดูบ้านกันได้นะครับ นะตอนนี้เรากำลังก่อสร้างเพิ่มเติมไปทีละ สามหลังเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับผม แข็ง ดินแข็งแล้วนะครับ ทางนู้นกำลังตบดินนะครับใช้เครื่องตบดินคานนะครับ อัดดินในคานให้แน่น ลงบ่อส้วมไม่ง่ายนะครับ ทีแรกดูว่าง่ายจะง่ายแต่ไม่ง่าย ตอนนี้ช่างกำลังแต่งดินคานนะครับ เพื่อตีแบบ เข้าแบบพื้นนะครับ เราก็จะโผล่เหล็กไว้สำหรับยึดไวเมต ลงตามขอบคานนะครับ ตอนนี้กำลังทำการเช็คแบบซ้ำนะครับ เพื่อหาปริมาณปูนที่แท้จริงนะครับ ว่าเราจะต้องเทเท่าไหร่ ตอนนี้ช่างตีแบบแล้วก็ปูไวเมตเสร็จแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะมารองนะครับทำให้ไวเมตไม่ติดกระดินนะครับ หลังจากนั้นก็จะเทปูนลง เราจะเทพื้นภายในก่อนเว้นห้องน้ำไว้นะครับ เพราะว่าช่างกำลัง วางท่ออยู่นะครับ โอ้พระอาทิตย์สวยมาก ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับพระอาทิตย์สุดยอด บรรยากาศดีมากนะครับ ใครชอบพระอาทิตย์ตกช่วงเย็นนะครับ โครงการนี้ครับเข้ามาดูได้ครับ ผมกับ KP Property นะครับ ตอนนี้ได้คำนวณเบื้องต้นไว้แล้วนะครับ ใครที่ทำแบบให้ใช้ปูนนะครับ อุดตามร่องเนี่ยครับร่องแบบเพื่อไม่ให้ปูนไหลออก ถ้าพอใจถูกใจนะครับ ก็มาจับมาจองกันได้นะครับ เราจะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ KP Property นะครับ และร้าน เค พี กันยางนะครับ ใครซื้อบ้านมีแม็กมียางแถมให้แน่นอนนะครับ เบิกได้ตามใจนะครับ ชอบลายไหนนะครับ ใครที่ซื้อบ้านกับเรา ถ้าใครถูกใจนะครับ ผมมีชุดเบรกคาลิปเปอร์แบมโบพร้อมจานแท้นะครับ อาจจะลดราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ซื้อบ้านอาจจะลดไปเลย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดตามเรานะครับกับ KP Property วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามผมได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ